โอเคผมไม่นึกไม่ฝันนะฮะว่าผมจะต้องมาเล่นเกม เอ่อ เกมอะไร Unturned นะ โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมในคลิปนี้นะจ๊ะก็คลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Unturned นะครับผมอยู่กับผมพีนะผม อ่าโอเคซึ่งทำคลิปนี้ไว้ทำไมก็ขอขอเป็นคลิปขอขอบคุณเอ่อ หนึ่งพัน subscribe นะผมที่ ครบพัน subscribe ไปเมื่อกลางสัปดาห์นี้นะจ๊ะ เอ้ยไปเมื่ออ่าผมบอกเป็นวันเนี่ยประมาณวันที่สิบกันยายนนะจ๊ะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผมโอเคก็ขอขอบคุณด้วยสำหรับพัน subscribe แล้วก็คนที่กดติดตามมาเรื่อยๆนะจ๊ะก็ขอขอบคุณด้วยก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมว่าจะมาเล่น Unturned เยส วิวนี้สวยก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะโอ้โหแหมแล้วเจออะไรอีกเนี่ยเก็บ มันคืออะไรวะ pink berry อ๋อ pink berry เป็นเบอร์รี่กินได้ใช่ไหม อ่า purple berry เบอร์รี่สีม่วง ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ห้า กิโลกรัม ถือว่าไม่หนักครับก็ถือได้ใช่ไหมก็ สล็อตกูมีถือแค่นี้วะเนี่ยโอ้โห นี่ก็อยากจะบอกว่าจับ Unturned ครั้งแรกนะก็ขอขออภัยด้วยถ้าเกิดงูปลาปลานะเว้ย โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ น่าจะเล่นให้ดูคลิปเดียวนะแต่ว่าก็จัดยาวๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องอุ๊ย จะอ้าวชิบหายเมื่อกี้นึกเมื่อกี้เห็นซอมบี้ก็นึกว่าจะย่องเข้าไปไม่ให้มันรู้ตัวนี่มีตัวหนึ่งแล้วตัวเคยหวั่นอะเคยหวั่นอะโอ้อะ ไอเชี่ยมันต่อยโอ้ไอสัตว์โอ้ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อะไรอย่างงี้ไม่ใช่อะไรอย่างงี้โอ้โอ้ยเชี่ย อืมเขาเรียกว่า step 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 นะเว้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดึงไมค์เข้าปากแป๊บนึงเดี๋ยวมันยิ่งยิ่งต่อยยิ่งถอยห่าง อ่าโอเค ลงครับเห็นเออเต็นท์พยาบาลไอ้เชี่ยเอ้ยห่างขนาดนี้มึงโอ้ โอ้ย มีตัวคานกับไอตัวเดิน อืมหวัดเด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 ไอ้เชี่ยตัวคาน แดกเราอะไอสัตว์มาเป็นจูออนเลยไอ้ถอยอ้อเฮ้ยเหลือห้าสิบแล้วเหลือห้าสิบแล้ว stamina จะหมด อย่าอย่าอย่าไอตัวตายตายไปก่อนไอเชี่ยตัวนี้มันต่อยยากต่อยยาก ต่อยยากไอสัตว์อ้อ ว้า จ้า เฮ้ยเฮ้ยเลิกตาม เอ้ยยังไงดีเนี่ย ไอสัตว์แม่งตาม ตามยันลูกบวชเลยใช่ไหมนะฮะข้างล่างมีเมืองไม่น่าเข้าไปเพราะมีซอมบี้เยอะ ไอสัตว์ stamina หมดต่อยได้ไหม ยังต่อยได้อยู่ยังต่อยยังต่อยยังต่อยได้อยู่โอ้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  อ่ะก็ตายอย่างเช่นเคยนะฮะมันต้อง จบทวนกระบวนความมาเกิดชายหาดอีกแล้วเฮ้ยทีนี้ย่องย่องไอสัตว์เอ้ยกูว่าจะย่องย่องยังไงวะแบบเดินช้าๆเดินเฉยๆไอ้นี่ก็ทหารเรือใช่ไหม เออ โอ้ยเฮียอยากต่อยสักสองหมัดอืมต่อยสองหมัดเป็นไงล่ะไม่รู้จักพีพีปะปะมุกเว้ย นะเชี่ยมีตัวคลานมีตัวคลาน เดินช้าๆยังไงวะ กดแล้ววะ อ๋อนี่หมอบนี่หมอบนี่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  กด X ย่องครับอุ้ยอะไรอะไร รู้ตัว รู้ตัวเฮียเออมึงคานมาจากไหนวะ เออโอ้เออออกมาก่อนล่อมาก่อน มามาเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์ไอเหี้ย ยากจังนะมึงไอเหี้ยคานสู้กูไอสัตว์ มามึงมาคานก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยคานต่อยก็ไม่ได้มาอืมตายโอเคมาจะเอายังไงกับกูอีกเฮ้ยมา มึงอ้าวเฮ้ยมาเกิดใกล้ๆนี่ว่ะเฮ้ยเราย่องเข้าไปเนาะ โอเคไม่เข้าเมืองเลยกูเข็ดกูเข็ดนะ เข้าเมืองทีนี่อย่าได้หวังจะแตะปืนเลยเนี่ย แหม แต่รู้สึกว่าเล่นคนเดียวมันก็เหงานะครับ เดี๋ยวจะไปชวนเพื่อนมาเล่น Unturned นะ พอพอลองกดเล่นเล่นไปเล่นเล่นมาเออมันก็สนุกดีเหมือนกันนี่หว่าตอนแรกทำไมไม่รู้ไป anti มันนะ เออ โอเคตอนนี้ครับ เฮ้ย ชะเง้อ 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 <laughs> ชะเง้อไม่มีใครเว้ย โอเคอะไรอะ อ่าเป็น กล้องสองทางไกลอ่าแรมแมวกดสล็อตหนึ่งสองสามใช่ไหมเอาขึ้นมา แล้วนี้เป็น scope กูจะเก็บมาทำไมเนี่ยกูยังไม่มีปืนใช้เลยด้วยซ้ำนะ โอ้โหตอนนี้ไม่มี ทั้งตัวมีอยู่แค่นี้ครับผมเสื้อผ้าเปล่าๆโปโป้ไม่มีเสื้อผ้าใส่ด้วยซ้ำ ก็ใส่ได้แค่สโอ้ โอ้ โอ้โน มันมาอีกแล้ว ไอสัตว์เอ้ยมากี่ตัวมาสองตัว อ่า สัตว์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  ก็กูกูวิ่งลงน้ำนี่มันจะตามมาได้ป่าวะ ลองนี่ คืออาจจะแพ้น้ำไงนะ อ้าวเดียวมันแพ้น้ำผมว่ายน้ำไม่ได้ว่ายน้ำไม่เป็นโรกาก โอ้ไปแล้ว นะ ว่ายไปตรงซากรถเลย นะมึงตามกูมันไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ stamina เหลือศูนย์ตอนนี้โอเครอมันรี recharge แป๊บนึงนะ ขึ้นได้ใช่ไหมบอกกูที ในน้ำกระโดดไปได้ด้วยแต่ตรงนี้ขึ้นได้ครับ โอเค โอเค อืม ไม่ธรรมดา โอ้โห ไอ้อะ sorry not enough energy อ่า energy ไม่พอ รอ reload ขนาดกระโดดมันต้องใช้ energy อืม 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 ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าไม่น่าไปเลย แล้วกูกระโดดไปได้ด้วยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยอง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 ไอสัตว์เอ้ย ใส่หัวเชฟมาเลยเป็นหัวเห็ดเลยไอสัตว์ เฮ้ย เยี่ยม มีอะไร อาวุธเว้ย pickaxe pickaxe งา มึงมา มึงมา กูมีอาวุธแล้ว มา มีวันพังปะวะ ไม่รู้อะอ่ะ มา มึงมา มึงมา เออ ทีเดียวอยู่เว้ย มาทีนี้กูก็บอยันฆ่ามาได้ปะวะ เออ เออ เป็นไงล่ะ เจ๋งเด็ด ออกไปทางนี้มีอะไรวะ มันไม่มีรถรถเลย โอ้รถเลย โอ้ยทำไมนี่มันอึด อึด อึด เฮ้ยทำไมนี่มัน เหมือนจะเดินไปโดยไม่มีที่สิ้นสุดเลย กลับดีกว่า กลัวเดินไปแล้วไม่เจออะไร นะ เอ้ย แล้วในรถมีอะไรไหมเนี่ยฮะ เอ้ย มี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 คันนี้มี คันนี้มี มีอะไรวะ อะไรวะเนี่ย อ่า school bag เอ่อจะใช้ไงอะ เยี่ยม ใช้แล้ว โอ้โห มี ช่องเก็บของเพิ่มขึ้น อ่า school bag เว้ย เออ เอาไปอันนี้อะไร เออ moldy tomato อ่า เอ่อ ออ mushy tomato พิกเยียเอาโกเป็น เอ่อ ต้น ต้น ต้นมะเขือเทศที่แบบอยู่นานแล้วนะ ก็ไม่มีอะไร เรามีขวานก็อุ่นใจแล้วใช่ไหม เออ กูจะข้ามกลับไปไงเนี่ย อ๋อ ต้องลงน้ำอย่างเดียว โอเค ลงก็ลง ไอ้สัตว์นั่น ไอ้สองตัวนั้นยังรอกูอยู่ริมตลิ่ง <laughs> พี่มากรู้ไหม ฉันมาคอยพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย <laughs> เอ้ย อย่าตามมานะเว้ย ยังแค้นฝังหุ่นอยู่เปล่า ยังเว้ย เออ มองตามปะวะนะ ไม่เว้ย ไม่แค้นฝังหุ่นปะ นะอย่าแค้นกันเลยเว้ย ชาตินี้ให้มันจบๆไป โอเค กดเลขสามขึ้นมาครับ อันนี้ bandage อืม ต้องเก็บครับ เป็นสิ่งจำเป็น จำเป็นนะ First Aid ไอสัตว์มาอีกแล้ว กูไม่ต้องกลัวแล้ว ง้าง เอ้ยเหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย เออ โอเค ได้สาม อี พี แล้วอ่ะ เออ ดู skill หน่อยดีกว่า อัพอะไรได้บ้าง เอ่อ Survivor อัพได้หนึ่งอันแล้ว เยี่ยม เย็บปี้เลย โอเค เอ้ย เหมือนเกมนี้มันมันยังไงไม่รู้อ่ะ เออ เดี๋ยวผมจะลองมาหาโอกาสมาถ่ายเรื่อยๆนะ แต่ว่าก็ขอ ขอ เออ Fatal Frame กับ อ้าว อ้าว ได้กระเป๋าใหม่ อืม เพิ่มช่องเก็บของได้เยอะขึ้น แล้วก็มีแม็กกระสุนมาทำไมก็ไม่รู้ เอาทิ้ง school bag เลย โอเค ทิ้งทิ้งไป ไม่มึงไม่มีประโยชน์แล้วนะ เยี่ยม ตอนนี้เริ่มก่อร่างสร้างตัวนะจ๊ะ ถ่ายไปประมาณแปดนาทีครับครับคุณผู้ชมโอ้ยอีกยาวเว้ย ตอนนี้การหิวอาหาร สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ้ย ต้องรีบเริ่มหาอาหารแล้วเนี่ยนะ มีวิตามิน มีอะไรนะ purific เอ้ย purification tablet คืออะไรวะ เอ้ย อะ เอ้ย กูแดกละ อ๋อ เป็นยาลดพิษนี่เอง เป็น เป็นเด็ก โอเค เฮ้ย อ่า มีกล้องส่องทางไกล เอาไอ้นี่ออกก่อนได้ไหมเนี่ย อ่ะ โอเค เอา เอ่อ first aid ดีกว่า เอ้ย เป็นเด็กดีกว่า อ่ะ โอเค ถือไว้ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอาวุธ ถือไว้ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ฉายซะหน่อย มีอะไรไหม หมู ไอ้กวาง กวาง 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 มัน มัน มันจะหนีเราปะวะ ไม่รู้อะ ลองไล่ๆก่อน ไอสัตว์หนีจริงด้วย ไม่เจอเบอร์รี่ป่งเบอร์รี่ป่าเนี่ย เฮ้ย แล้วเสียงเกมทำไมรู้สึกว่ามันเบาอย่างวะ <laughs> ผมไม่ได้ยินเลยเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับนิดนึง เอ้ย volume ก็เต็มนี่ว่ะ เอ้า แล้วมันยังไงอะเนี่ย เอ้า แล้วกูกดเป็นเด็กขึ้นมาทำไม อืม ขวานดูนี่ ไอสัตว์หนีลงน้ำเลย โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น เฮียอย่ากลัว อย่ากลัว โอ้ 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 อ่า โอ้เช่นนี้ หมูก็ได้วะ หมูก็ได้ หมูก็ได้วะ อย่า อย่าหนีเพื่อน อย่าหนี อย่าหนี เยี่ยม เยี่ยม ได้เนื้อวัว เอ้ย ได้เนื้อหมูมาแล้ว โรเบคอน แล้วกูกินยังไงอะ อ่า ต้อง craft ใช่ปะ อ่า มันมีวิธีสอน craft ไหมเนี่ย มี supply แล้วก็เครื่องมือ แล้วก็ result อืม กูลากเข้ามาใส่เลยได้ปะ แล้วก็ craft ไม่ได้เว้ย โอเค เรายังไม่รู้ว่า craft ยังไงวะ จะเพิ่งไปพีพีพาม craft เลยนะ เอ๊ะ กวางก็หนีกูจังเลย โอเค ตรงนี้เหมือนจะสงบสุขนะ ไม่มีค่อยมี monster เอ้ย ไม่ค่อยมีซอมบี้เท่าไหร่ แต่ตอนนี้หิวแล้ว อ่ะ กิน กินก่อนได้เลยปะวะ เออ ท้องไม่เสียเนาะ อ่ะ ลดนิดนึงเว้ย แต่ก็ไม่ถึงกับมากมาย อืม โอเค อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อน ออกก่อน เมื่อกี้ไปกด shift tab โทษ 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 sorry ที่หัวใจ ตอนนี้มีพิษอยู่ที่ตัวผมก็ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาการขาดน้ำ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เออ น้ำหากินไงวะ <laughs> ไม่รู้เรื่อง แล้ว ไอ้พุ่มไม้ตรงนี้จำได้ นี่เบอร์รี่ เบอร์รี่ เบอร์รี่แดกก่อนเลย งับ เอาต้องถือขึ้นแล้วก็แดกอีก อืม ง่าหายหิวเป็นทันตา เป็นตาญาติคักเลย โอเคโอเค อืมเกมนี้ผมรู้สึกว่าเสียงนี่ไม่ค่อยจะดูโดดเด่นอะไรเท่าไหร่ นะมีแต่ภาพ ภาพที่ไม่ค่อยเวอร์วาเท่าไหร่ด้วยนะเนี่ย นะ ตรงนี้มีเบอร์รี่เปล่าเบอร์รี่ป่ะไม่มีเว้ย ข้างในมีเบอร์รี่ เบอร์รี่เอ้ยนั่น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 เห็นแดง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  red berry โอเคได้ของกินมาแล้วทีนี้เราหาหาน้ำกินดีกว่าเนาะเออ น้ำน้ำน้ำอยู่ไหนวะ แล้วทำไม เออเคยสงสัยไหมว่าทำไมแบบพวกกวางพวกสัตว์เนี่ยมันโดนซอมบี้มันถึงไม่โดนซอมบี้กัดกันวะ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  จะเล่นกูเหรอตอนนี้เล่นเล่นกูยากแล้วกูมี pickaxe นะเว้ย มาไหนใครต่อ มึงเหรอ ง้างมาจากบ้านไอ้เชี่ยไม่ถึงไม่โดน เมื่อกี้ง้างมาจากบ้านเลยนะ โอเคเข้าเมืองเข้าเมืองเอ่อไม่ไม่น่าเรียกว่าเมืองน่าเรียกว่าหมู่บ้านมากกว่า โอ้โอเฮ้ย ตู้เซฟ มีอะไรปะวะ อืมไม่มีอะไร แล้วมันจะมีมาทำไมอะไรวะ เดี๋ยวดูแป๊บ อ่าเชล อ่าเป็นกระสุนใช่ไหมบอกกูที อืมน่าจะเป็นกระสุนแล้วฮะ แล้วกูกดเงินได้ไหมเนี่ยน่าน่าจะเป็นธนาคาร กูเข้าธนาคารเงินไม่จำเป็นสำหรับที่นี่ไหม ในโลกแห่งนี้ ง้างมาจากบ้านอืมไอเด็กกระโปงอ่าโอ้โหหัวเฮ็ดคานมาเลยเฮ้ย เออเออเอาเลยเอาเลย ในบ้านนี้อะไรใครอีกมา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 ทหารเรือ พี่ทหารเรือพี่ทหารเรือมาโอ้โหตอนนี้โหดโหดตายานแล้วอืมเอ้ย ไม่โอ้ยเหี้ย ทุบพลาดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ อืมได้ยังไงทุบพลาดไปหลายดอก โอ้โห อ๋อแล้วติดพิษเพิ่มด้วยเนี่ยอ่ะ เอาไงล่ะ โอเค เฮ้ยในรถน่าจะมีอะไรเนาะ โอ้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 ไม่ไม่เมื่อกี้ enter ได้เลยนะแสดงว่านั่งรถได้ใช่ไหม อืมโอเค เอานั่งรถได้วะ อ่าอะไรวะ ชีตเอ่อ เอฟ วัน ถึงอะไรวะ F อะไรวะ อ๋อเป็นรุ่นรถแต่ขับไม่ได้ น้ำหมดพลังงานหมดทุกอย่างหมดอืมเสียกินดีต้องหาอะไรมาซ่อมเนี่ยมันซ่อมได้ใช่ไหมวะ โอเคงั้นก็อย่าเพิ่งไปซ่อมมันเลยหาของก่อนดีกว่า หาของประทังชีวิตไปวันๆเอ้ยหน้าไม้ ปืนปืนปืนเนี่ยที่กูต้องการ เนี่ยนะ โอเคหน้าไม้แล้วก็อันนี้เอาทำอะไรได้วะ ไอเนื้อหมูเนี่ยเอาออกไป แล้วก็ first aid ใช้เลยไหม ใช้เลยดีกว่า เลือดเหลือห้าสิบแล้วไง จะได้ให้มันรีเลย โอเคแล้วทีนี้ก็ ปืนนี่ก็ ปืนก็ใส่กับไอ้ไอ้นี่ที่เราเก็บมาได้ปะวะ จัดของแป๊บนึงนะ โอเค แล้วก็ดู skill ด้วยเออ ลืมดู skill เลยว่ะพับพา warrior เอ้ยบวกยี่สิบก่อน อ่า โอเค แล้วก็อันนี้อะไร Greater Stamina โอเค เพิ่มเอเพิ่ม A G กับ Stamina อ่าฮะ โอเค แล้วก็ crafting นี่ craft อะไรได้บ้างไหม อืม นี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ craft ออกมา not เลย reverse กลับ โอเค เอาช่างมันก่อน ทีนี้เรามาดู กระสุน เอ้ย กระสุนแม่งบัง โอ้โหยัดเข้ ดูกดดูงี้ได้ด้วย แม่งยังกา อะไรวะ ใครสิทธิ์นะ เฮ้ย เอา ซื้อ magazine เอ้า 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 อะไรวะ safety เฮ้ย อ่ะ อ๋อ กด V safety ได้ด้วย โอ้ยังเข้ ยังเถื่อนน่ะ เอ่อ แล้วมัน แล้วมันยังไงวะ Switch Magazine ก็คือกูมีกี่ magazine แล้วเนี่ยฮะ อ๋อ กูมีสี่กับ อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมัน เรามี magazine สี่กับในปืนเจ็ด ก็ถ้าเกิดเราใส่สี่ โอเค เข้าใจ โอเค ใส่ ใส่สามไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ติด ติดได้ด้วย อ่ะ โอเค เยี่ยมเลย เอ้ย ได้กระเป๋าใหม่ เฮ้ย ใช้อะไรก็เดิมปะวะ Knapsack อืม ใช้อะไรก็เดิมปะวะ โอ้โอ้ อ้าว สัตว์ไม่ใช้อะไรก็เดิมนี่หว่า แม่ง น้อยก็เดิมด้วย อือหือ ไม่ดีเลย เก็บ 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 โอเค แล้วก็ทีนี้มาดูธนูกัน ทีนี้มาดูธนูกัน อ่ะ อ่า เก็บได้ปะ เก็บได้ปะ เก็บได้ด้วย อืม reload โอเค ธนูเอาไว้ใช้ในยามจำเป็น <laughs> ไม่ควรใช้ในอะไรที่มันสุ่มสี่สุ่มห้านะ เอ่อ รถนี้ก็นั่งได้แต่คงไปได้ไม่ไกล เอ้ย ไม่ใช่ไปขยับไม่ได้ด้วยซ้ำมากกว่า เอ่อ อันนี้ช็อกโกแลตบาร์เยี่ยมเย็นเค อันนี้ can โคลา อืม อืม ของเยอะแล้วตอนนี้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร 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 เชฟอะง้างมาจากบ้าน โอ้โห อย่ามายุ่งกับพี่นะ อันนี้อะไรเนี่ย can โคลา can bean เชฟเพน เอ้ย ได้กางเกง เยี่ยม มีเสื้อใส่กับเขาสักที โอ้ นึกว่าจะไม่มีใส่กับเขาแล้ว อันนี้อะไรเนี่ย เอ่อ อะไรวะ เออ เป็นกางเกงเหมือนกันเหรอ อ๋อ จริงด้วย เอ่อ The name of food drop เลยดีกว่านี้ไม่มีคุณค่า อันนี้ลายสวยกว่านะ เฮ้ยพิซซ่าเข้าร้านพิซซ่าหน่อยครับเผื่อจะมีของแดกนะ เอาเนี่ยพิซซ่าทงๆเลยเนี่ยเอากูเก็บเราได้ Frying pan โอ้โหกระทะบิน <laughs> อ่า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 โอเคเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไร เอ่อ moldy bottled water กินได้ปะวะ เยี่ยมกินได้โอ้ โอ้ หายกระหายน้ำแล้วอันนี้ก็ moldy cabbage เนี่ย แครอท ผักหมดเลยนี่หว่า โอเคไม่รู้คำแปลแต่คือมันกินได้แล้วจบนะ เดี๋ยวเอ้ยเรามีกระทะแล้วนี่หว่า งั้นเราก็น่าจะ craft ได้แล้วนี่ craft เอา เนี่ย เออเนี่ยแล้วก็นี่ craft ได้ปะไม่ได้เอ้าอะไรวะต้องมีไฟแช็กด้วยปะ อ่าฮะ เออนั่นน่ะเออใช่ใช่เป็นเป็นเป็นไปได้เอ้ย shell ปะวะ shell shell เป็นไฟแช็กปะวะ shell เป็นไฟแช็กปะวะ <laughs> ไม่รู้ดิเออเนี่ยแปลมั่วๆไปอ่ะไหนลองดิ เฮ้ยอ่ะไม่ได้กำ เออโอเคช่างมันนะฮะตัดใจอะไรง่ายๆดีแล้วนะจ๊ะจะได้ไม่ต้องไปฟุ้งซ่านกับมัน อืมทีนี้เข้ามาในไหนวะซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมบอกกูที เออกูเก็บอะไรได้ได้อ่าน่าจะเป็น เอ่อ tomato seed โอ้โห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  ง้างมาจากบ้าน ไม่มีอะไรบายันแล้วตอนนี้สมบูรณ์ซอมบี้เออเมื่อกี้ได้นะ potato seed tomato seed เมล็ด มะเขือเทศกับเมล็ด โอ้ โอ้ยเชี่ยตกใจนึกว่าอะไรแหม อันนี้อะไรเนี่ยเอ่อ cloth เป็นแค่ผ้าเปล่าๆปี้ๆอันนี้อะไรเอ้ยได้กางเกงใหม่แล้ว เท่ไหมวะ ใส่ดูดิ ใส่โชว์ไม่น่าเท่เท่าไหร่อันนี้เท่กว่าเยอะครับ อืมโอเคอันนี้ drop ไป ไม่มีคุณค่าอะไร ไม่มีคุณค่าอะไร อืมกูเห็นยังไงก็กูก็กูก็ยังหลอนอยู่ดีป่ะวะ ไอหุ่นหน้าร้านเนี่ย อันนี้ขับได้ปะขับได้เอ้ยน่าจะขับได้ด้วยเอ้ยเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ อันนี้ แอนดรีเอ้ยเสื้อเย็ดแค่กูมีเสื้อใส่เขาซะทีอือหือ เยี่ยมเท่เลย เฮ้ยอันนี้ก็เอ้ยอันนี้ก็กางเกง lumberjack sailor ชุดกะลาสีเรือ อันนี้เฮ้ยอันนี้อันนี้น่าจะ เป็นเสื้อเชิ้ตเท่กว่าเพราะเท่กว่าเว้ยเออเอานี้ดีกว่า นี่มันดูชาวนากันไปเมื่อกี้ นะเมื่อกี้อะไรแห่ๆ โอเคไปไปไปร้านซักรีด เสร็จสิ้น ไปดูอันต่อไป อันนี้ก็เป็นร้านซักรีดเช่นกันเจอโค้ดอีกแล้ว อืมอ่ะเจอเหมือนเดิมเสื้อนะโอ้มีชั้นสองด้วย อืม โอ้อันนี้อะไร สลัก คืออะไรวะ โอ้แต่ตอนนี้ของเต็มแล้วเนี่ยอืมผมว่าต้องมีการแบบจัด ของสักหน่อยวิตามินนี่ยังไงเนี่ย กินแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อ้อลดพิษเหมือนกัน โอเค แล้วเนื้อหมูอะ ช็อกโกแลตบาร์กินสักหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่เอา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 ไม่กินไม่กินไม่กิน เอ่อกินเบอร์รี่ดีกว่าเบอร์รี่อยู่เบอร์รี่หายหัวไปไหนวะไอสัตว์ <laughs> เอ้ยไม่เอาเอองั้นไม่กินเบอร์รี่ก็ได้กินนี้ก็ได้อืม โอเค ลดสัมภาระโอ้โหแม่งลดไม่เยอะเลยแม่ง แก้หิวไม่ค่อยได้เท่าไหร่กินพงกินผักนี่ คือก็ต้อง craft ใช่ไหมถึงจะนั่นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราสำรวจหมดยังวะ ถ้าสำรวจมันไม่หมดนี่แป้ว น่าจะเหลือตรงนู้นเนาะเอาไปดูหน่อย ไปดูไปดูไปดูเอ้ยขับรถไปดีกว่าจะได้ง่ายกว่าเยอะใช่ไหม เฮ้ยแล้วบ้านนี้เราดูเราดูยังยังไม่ได้ดูนี่หว่า baseball bat อ้าวโอ้ยัดเคได้อาวุธมาใหม่แล้วเอ้ย แต่ อันนี้ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดสามห้า อันไหนแรงกว่าวะ ไอ้ธนูเนี่ย drop ทิ้งไปเถอะไอ้สัส อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีทอดอ้าว ได้ไฟฉายเออผมว่าทิ้งไอ้นี่ไปดีกว่า เออไฟฉายนี่ ปิดปิดปิดได้ไหมเนี่ยมันมีหมดไหมเนี่ยไฟฉายอะ แต่ไม่รู้อะอ่าพอโชเอ้ยอะไรวะ มันคืออะไรวะ อ่ะ เอ้ยคืออะไรวะ เฮ้ยเอ้าเอาอะไรวะ เมื่อกี้ยังในนั้นอยู่เลย ใส่มันคืออะไรอะเสื้อเกราะปะ โอ้ไม่รู้อะแต่คือมันเฟี้ยวเงาะมาก อันนี้แหละเฮ้ยกระสุนลูกโม่ เก็บไว้ก่อน อันนี้เอ้ยแฮมเว้ยเฮ้ยมีดเว้ย มีดทำครัวแล้วกูเอามาทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ยแล้วกูลองเอาอันนี้แม่งสวอป กับอันนี้ เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วเกิดกูเอากับไฟแพนนะ เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอะไรขึ้นกูว่าทิ้งนี่ไปดีกว่า นะ เออคือมันไม่มีสูตร craft ให้กูแล้วกูจะรู้ไหมนะมัน craft อะไรยังไงบ้าง เฮ้ยสูตร magazine โอเคได้กระสุนปืนสั้นมานิดหน่อยละเนาะ แล้วมันรวมกันได้ป่าวะ มันก็อันเดียวกันว่าทำไมมันรวมกันไม่ได้เนี่ยฮะเออกูไม่เข้าใจ ถือปืนสั้นขึ้นมาหน่อย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมรู้สึกว่าพิษ พิษมันติดเรื่อยๆเลยวะ โอ้โห ใส่สองก่อน หรือว่าใส่ ammo อืม reload โอเค อ่า เออยังไงของมันนี่นี่กู safety ยังเนี่ย โอ้นี่ safety อยู่ อ้าว reload ก่อน โอเค ตอนนี้ safety โอเค มา ตอนนี้งงกับระบบปืนเกมนี้สุดๆ โอ้ยโอ้ย เออครับง้างมาจากบ้านเว้ยเอ่ออันนี้อะไรวะ เอาลาสักรีดเอ้ย จะมืดเลยนี่ว่ะเฮ้ย รีบๆเลย รีบๆก่อน รีบๆเลย ไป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  อืม น้ำมันมี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว ไม่ต้องพูดถึง ช้าเป็นเต่าคานแน่นอน โอเค ขับไปดูตรงนี้ก่อน เราเข้ามาที่แบงค์แล้วก็ ตรงนี้สะพาน โอ้โห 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 เดี๋ยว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 ขับ ขับออกก่อนดีกว่า ไม่น่า ไม่น่า ตรงนี้ เวลาเรามีปืนแล้ว นะ โอเค ขับถอย ขับถอย ไอสัตว์ เอ้ย ไม่ดี ไม่งามแล้วเงี้ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนรถนะ จะได้ขับออกนอกเมืองได้ทัน ไอสัตว์ ไอ้รำคาญ ไปแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว ไปไปไป เออ โอเค ตรงนี้น่าจะมีอีกรถหนึ่งนี่ไง อีกรถหนึ่ง มาตรงนี้เราดูไปยัง เราดูไปหมดแล้วยังวะ ยังวะ ยังไม่ได้ดูเลยนี่หว่า มันตามมาวะ ถ้าเกิดไม่ตามมา ง้าง โอ้ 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 เฮ้ย โอ้ โอ้โห โอ้ อืม หนึ่งคน อืม โอ้ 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 สองคน ไอสัตว์ สาม สามดิ สามดิวะ เฮ้ย โอ้ โอ้โห ยา ยา อย่างนี้ไม่ ไม่สวยแล้ว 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 อืม เลือดไหลปะวะ สัตว์ขอ first aid สัก first aid งามๆสัก สัก สักอันหนึ่ง อันนี้อะไรเนี่ย travel pack โว้โห โอ้โห ของตกเพียบเลยสัตว์ แม่ง ใส่เหมือนเดิม จบ โอเค เดี๋ยวก็คลิปนี้นี่ก็ อืม จบแล้วดีกว่าเนอะ นะ โอเค ยังไม่ได้ออกจากเมืองเลยเนี่ยนะ โอเค แต่ว่าก็เล่นได้สุดๆแล้วนะ อือหือ ดูนะครับ ดูผลงาน เล่นมาประมาณ ครึ่งชั่วโมง เล่นได้ประมาณนี้แบบสุดๆแล้วนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ขอบคุณเหมือนเดิมสำหรับ หนึ่งพัน Subscribe ที่กดมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็น่าจะเป็นคลิป Fatal Frame นะครับผม คลิปอาทิตย์นี้ลง Fatal Frame แน่นอน โอเค ขอขอบคุณอีกครั้ง หนึ่งพัน Subscribe สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม